สวัสดีเกมเมอร์ทุกท่านครับ ผม เบส Sit Down Gamers นะครับ ก็จากที่เกริ่นไปเมื่อ วันไหนนะ วันพฤหัสที่วันเสาร์จะต้องทำคอม แต่วันนี้ขอ ยกยอดไปก่อนครับ ก็เดี๋ยวไว้ค่อยทำกันอาอาทิตย์หน้า เพราะว่า วันนี้ก็เจ้านี่ส่งมาถึงแล้วครับ กับเจ้า ไมค์สำรองอีกหนึ่งตัว เจ้านี่เลยครับ leviosa mcx ศูนย์หนึ่ง ของเอ่อ fantech ก็เป็นไมค์ในราคาที่ เรียกว่าไม่แพงเกินไป แล้วก็ สตรีมเมอร์ อะไรนะ สตรีมเมอร์มือใหม่ก็สามารถจับต้องได้ในราคานี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่า คุณภาพของเจ้า leviosa ตัวนี้เนี่ย มันจะมีดีแค่ไหน แล้วก็ตอนนี้เสียงที่ผมพูดอยู่เนี่ย ก็อัดจากเจ้าตัวเดิมนะครับ ก็คือเจ้า เอ็กซ์ ห้าร้อย ของ nubwo ก็เดี๋ยวดูกันครับ มาเทียบกันกับว่า มาเทียบกันกับเจ้า nubwo ว่าเสียงมันจะดีสู้กันได้ไหม กับราคาที่เพิ่มมาอีก ห้าร้อย ครับ เรามา unbox กันเลยดีกว่า กับเจ้า leviosa ตัวนี้ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ก็ สั่งมาจาก Gadget Villa เนาะ เห็นไหมนี่ ไม่เห็นเนาะ ผมแกะถุงก่อนแล้วกัน อึ๊บ ป้าบ เรียบร้อย นี่คือหน้าตาของกล่องเขาครับ ไม่มีอะไรเลย แต่ทำกล่องออกมาสวยนะ ค่อนข้างสวย สกรีนลายอะไรต่างๆก็ครบครัน ตรงนี้มีเป็นแบบว่าประกายไฟด้วย ลุงลิงลุงลิง ด้านข้าง ด้านล่างไม่ใช่ด้านข้าง ก็มีบอกรายละเอียดไว้ครบถ้วน ด้านนี้เฮ้ย ด้านนี้สิ อืม ก็บอกว่า voice chat เนาะ ใช้พูดคุยได้ เอ่อ vocal record อัดเสียงก็ได้ ลองคาราโอเกะก็ได้ สตรีมเมอร์ YouTube ก็ได้เนาะ ใช้ได้ทั้ง Mac พี ซี ได้หมด เออ เหมือน Mumble น่าจะเป็น เอ่อ อะไรนะ แอปพลิเคชัน แล้วก็ interface เป็น ยู เอส บี เนาะ ด้านหลังก็บอก ตามนี้เลยครับ เห็นไหม เห็นหรือเปล่าเอ่ย ก็ไม่ขอลงรายละเอียดลึก เพราะว่าไม่น่า มีอะไรเยอะ ตัวไปก็ตามนี้เลย อ่ะ ตรงนี้ด้านข้างมีบอกด้วย เป็นเอ่อ cardioid นะ polar pattern เนี่ย เป็น cardioid เนาะ รับเสียงแต่ด้านหน้าเท่านั้น แล้วก็มีปุ่ม mute ไมค์ แล้วก็ปุ่ม Echo แล้วก็ปุ่ม gain เนาะ แล้วก็มีแจ็คสำหรับเสียบไมค์สำหรับฟังเสียงไมค์ตอนเราพูด อ่ะ เดี๋ยวจะยาวไปกว่านี้ก็แกะกันเลยดีกว่า เอาแกะ ใช้มือแกะไหม กลัวจะขาดเหลือเกิน ผมลืมเอากรรไกรมา ผมเอามือแกะนี่แหละ อึ๊บ อึ๊บ ปาบ เรียบร้อย ทำเหมือนเคยครับ เหมือน เอ่อ PlayStation แปะไว้อย่างนี้ก่อน โป๊ะ โอเค มา unbox กันเลย กับหัวอยู่หรือเปล่า อ้าว นี่ เขาเปิดทางนี้กันนี่หว่า ฮึบ อ่ะ ข้างใน มีตามนี้เลย มี อ่า โอ้โห <laughs> เบี้ยวเลย เบี้ยวเลย แบนมาเชีย กลายเป็นสี่เหลี่ยมเลย โอเค หนึ่งอัน แล้วก็ อันนี้จะเป็น ขาตั้งไมค์เนาะ ไม่ใช่ขาตั้งไมค์ดิ ขาล็อกไมค์ อ่ะ วางไว้ก่อน อันนี้แหละขาตั้งไมค์ของจริง แล้วก็ไมค์ หนึ่งอัน อุ้ย ไม่หนักมากนะ สักประมาณ ห้าร้อย ห้าร้อยกรัมได้มั้ง ไม่รู้ดิ เดาเอา ไม่ได้อ่านเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้ว บอแบ อันนี้ เดี๋ยว เหมือนจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่าง อ่า น่าจะเป็นสาย แล้วก็ warranty card ใบรับประกันเนาะ แค่นี้ กับคู่มือ หมดแล้ว เรียบร้อย ไม่มีอะไรแล้ว หมดแล้วเรียบร้อย แล้วก็คู่มือนี่เลย สายประหยัด ใบเดียวจบ ไม่มีอะไร แค่นี้เลย ปึ๊บ โอเค ทีนี้เรามาดูหน้าตาเจ้าไมค์กันดีกว่า แกะตรงไหน เอาเขาซีลมา อ๋อ นี่นี่นี่ทางนี้ แกะได้ อาจจะมีเสียงกุ้งกังกุ้งกังบ้าง เพราะว่าข้างบ้านกำลังทำอะไรสักอย่าง เหมือนจะเป็นการซ่อมแซมบ้านอีกแล้ว โอ้ย ติด อ่า ประมาณนี้เลยครับ นี่คือเจ้า leviosa หน้าตาของมัน ดูค่อนข้างพรีเมียมนะ โอ้โห มันเป็นเหล็กนะเนี่ย เหล็กหมดเลย เดี๋ยวให้ไมค์ได้ยิน เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะ หนักเอาเรื่องอยู่ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ประกอบกันเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดทำทำเพลง อืม สาย ดึงไม่ออก อ้าว ขาด อึ๊บ ขาด ผมฉีกเลยได้ไหม ฉีกเลยแล้วกัน ลืมเอากรรไกรมา อ้าว ฉีกอย่างนี้แหละได้ ปึ๊บ แค่นี้เลย สายเป็น ยู เอส บี A เนาะ แล้วก็ไป ยู เอส บี ธรรมดา หมด แล้วก็นี่ ขาตั้ง อุ้ย ขาตั้งหนักเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะเป็นเหล็กเหมือนกัน ประมาณนี้เลย แยกออกมา แยกยังไงวะ แยก แยก อย่างงี้ โอเค ฮึบ ประมาณนี้ แยกออกมาแล้วได้ไปอย่างงี้ เหมือนเป็นขาไตรพอดอะเนาะ ตรงนี้น่าจะมีอะไรรองหน่อยเนาะ ทำไมมัน หรือว่ามันไม่มี มันเป็นเหล็กเลยอะ ถ้า เอ่อ เอาไปวางกับพื้นนี่โต๊ะอาจจะเป็นรอยได้ หรือว่าผมทำหลุดวะ <laughs> ไม่มีเนาะ ไม่มีแล้วอะ เนาะ ข้อตีหน่อยนี่ตรงนี้เป็นเหล็กค่อนข้างคมเลยแหละ อืม ถ้าวางไปเนี่ยอาจจะขูดได้ อืม เสียงรถ รถอะไรสตาร์ทหน้าบ้าน โอเค แล้วก็นี่เลย อีกอันหนึ่ง เดี๋ยวอันบางอันก็แพ็ค เดี๋ยวบางอันก็ซีล บางอันก็อะไร งงไปหมดแล้ว โอ้ แกะไม่ออกอะ ปากกัดได้ไหม ปากกัดเลยแล้วกัน กรรไกรทิ่ม เอากันคุยทิ่ม ขันควง ไข่ควง เอ๊ะ โอเค มา ไก่ก็ไม่ยอมเอามา โอเค นี่คือขาล็อกไมค์เนาะ อ่ะ ประกอบกันดีกว่า ประกอบกันเลย ยังวะ น่าจะประมาณนี้แหละ ป้าบ ไข่ให้พอแน่นก็พอมั้ง แรงเยอะด้วยผมอะ ยุบ ปึ๊บ โอเค ก็ได้ประมาณนี้ ทีนี้เราก็ เดี๋ยวนะ อ่ะ เสียบไปกับเจ้านี่ ปึ๊บ ทำไมผมไม่เสียบไอ้นั่นก่อนวะ <laughs> โง่ไม่ลืมหูลืมตา โอเค ไม่เป็นไร ก็ไม่ยากเย็นอะไร เรียบร้อย เดี๋ยวล็อกตรงนี้ก่อน มันจะได้แน่นๆ งั้นมันไขไม่ไป อ่ะ ประมาณนี้เลย หลังประกอบเสร็จ อันนี้ลองไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเป็นรอย นี่คือหน้าตาที่ได้ แล้วก็เหมือนตรงนี้จะปรับขึ้นลงได้เนาะ โดยการปรับเจ้า ตรงนี้ สูงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้ สำหรับเจ้า การประกอบ leviosa ก็ เดี๋ยวไปทดสอบกันดูครับว่าสุดท้ายแล้วไมค์ตัวนี้กับการคาร์ดิออยด้านหน้าเนี่ย จะรับเสียงได้ดีแค่ไหนกับเจ้า leviosa อ่ะ โอเคครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ step เดิมครับ step เหมือนตอนที่ผม test เจ้า เอ็กซ์ ห้าร้อย เนาะ ก็จะ ใช้ไม้เมตรเหมือนเดิม ก็จะวางไว้ แล้วก็ให้จุดกำเนิดเสียงเนี่ยห่างจากตัวเจ้า fantech อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแขนนะ ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรเนาะ ก็ตอนนี้ผมเปิดเจ้า fantech เนี่ยไว้ที่นี่เลย เห็นหรือเปล่า ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เก้าโมงอะเนาะ ประมาณนั้น อ่ะ เดี๋ยวดูกันว่าจาก จุดกำเนิด เอ่อ จุดกำเนิดเสียงเนี่ยที่ออกจากแท็บเล็ตตัวเดิมด้วยนะ จะมีระดับความดังเสียงที่ ได้เป็นอย่างไร แล้วก็ วันนี้วันเสาร์อาทิตย์เนาะอาจจะมีเสียงแทรกเข้าไปบ้างก็ขออภัยด้วย อ่ะ เดี๋ยวมา test กันด้วยการเปิดเสียง เจ้านี่ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ เปิดไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะทำการอัดโดยการใช้โปรแกรมบ้านๆเลยของ Windows เจ็ด เห็นหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะไม่เห็นแหละ มันซูมสุดๆแหละ คือเป็นโปรแกรมติดเครื่องแล้วกัน อ่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู ตอนนี้เพลงเล่นไปแล้วเนาะ ทีนี้ผมจะเริ่มทำการกดอัดนะ ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม อ่ะ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินอะไรนอกจาก ผมยืนดูอย่างเดียว เดี๋ยวค่อยมาเทสเสียงกัน นี่คือเสียง ในระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความห่างจากจุดกำเนิดเสียงที่ หกสิบ หกสิบ เซนติเมตรเเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ้าวกดผิด <laughs> โทษโทษโทษ อ่ะนั่นคือเสียงที่ได้จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และ ระยะความห่างที่ หกสิบ เมตรนะอ่ะเดี๋ยวผม ผมคิดว่าผมไม่ดันดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างดีมากอ่ะเดี๋ยวผมลองเทสอีกแบบหนึ่งก็คือการหันตูดไมค์ ที่ไม่ได้รับ cardioid เนาะเดี๋ยวดูกันว่าเสียงมันจะได้ไป ในระดับไหนอ่ะเดี๋ยวไปลองกันครับ อ่ะครับตอนนี้กลับมาเริ่มกันอีกรอบหนึ่งกับการหันเจ้าเอ่อ Fantech leviosa เนี่ยหันไปในด้านที่ไม่ทำ ไม่ได้ทำการ cardioid มานะก็จะเป็นทางด้านหลังของเจ้า Fantech เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเสียงที่ได้เนี่ยมันจะ มีลักษณะ ที่เกิดขึ้นมาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็มีความดังแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมเปิดเพลงนะ แล้วก็เดี๋ยวอัดไปด้วย เพลงเดิมเลยอ่ะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเลยแหละประมาณนั้นแหละ อ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มกดอัดแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะค่อนข้างเบาอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการ เปิดขึ้นไปที่ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกับแท็บเล็ต อ่ะและนั่นคือเสียงที่ได้ครับกับทางด้านหลังของเจ้า leviosa เนาะ อ่ะเดี๋ยวทีนี้ผม แม่รู้สึกว่าเสียงมันน่าจะดีมากๆเดี๋ยวผมลอง test อีกอันหนึ่งน่าจะ หนักกว่าอันเก่าดูกับระยะทางที่น่าจะลองให้มันยาวขึ้นหน่อยเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ความยาวที่ผมจะวัดเนี่ยยาวขนาดไหนอ่ะไปต่อเลย อ่ะถ้าเมื่อกี้มันสั้นไปครับนี่คือ ระยะทางจากไมค์นะสู่ ต้นกำเนิดเสียงคือแท็บเล็ตเนาะแล้วก็มีองศาในระดับที่เฉียงด้วย น่าจะประมาณ ที่วัดใน ระนาบตรงเนี่ย จากต้นกำเนิดเสียงจนถึงไมค์เนี่ยสองร้อยยี่สิบเซนติเมตรเนาะบวกเฉียงไปด้วยเนี่ยอีกประมาณสิบเซนติเมตรน่าจะ ยี่สิบแหละ ประมาณสองร้อยสามสิบเซนติเมตรนะเดี๋ยวมาดูกันครับ เพลงเนี่ยตัวแท็บเล็ตเนี่ยผมเปิดไปแล้วนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตัวแกน แกนของไมค์เองเนี่ยผมปรับขึ้นไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมา test กันครับว่าพอเปิดแล้วเนี่ย ระดับเสียง กับความไกลระดับเนี้ยจะดังแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเปิดเพลงกันครับ เปิดยากเปิดยาก อ่ะเปิดแล้วนะครับ อยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรเอ้ยไม่ใช่ สองร้อยสามสิบเซนติเมตร กับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่าความดังที่เข้าไปในเจ้า Fantech เนี่ยที่เปิดเกนเนี่ย ไว้ที่ห้าสิบเนี่ยจะดังแค่ไหน อ่ะ นั่นก็คือเสียงทั้งหมดที่ได้ครับกับประมาณ สองร้อยสามสิบ เซนติเมตรกับเสียงเพลงจากแท็บเล็ตที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ gain เปิดไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวไปฟังอย่างที่ได้ยินนะครับว่า มัน มันไม่รู้สิ ยังไม่ได้ฟัง อ่ะ ก็สรุปกันเลยครับกับเจ้า leviosa mcx ศูนย์หนึ่ง นะที่ผมต้องบอกว่า สุดยอดมากๆกับเสียงของเอ่อการรับแบบ cardioid ด้านหน้าที่ ก็อย่างที่ฟังไปครับ อย่างที่รับชมรับฟังไปเลย คือคือเสียงมัน ค่อนข้างจะเก็บได้ในรัศมีที่แบบไกลมาก ไกลมากก็ประมาณ สองร้อย กว่า สองร้อยสามสิบ นะ ก็เก็บได้เยี่ยมมาก แล้วก็ ต้องพูดว่าอุปกรณ์แล้วก็ ตัววัสดุค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดี แม้จะเป็น เรียกว่าอะไรนะ เป็นยี่ห้อที่ก็ ไม่ได้ดังแบบ ดังมากอะไรเงี้ย แล้วก็ จากที่ผมจับมานี่คงเป็นไมค์ชิ้นแรกของผมเลยนะ ที่ ที่ ได้จับและเป็นไมค์ที่ดีที่สุด แม้จะมี ไมค์อีกหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็น HyperX เอ่อ Astro Beyerdynamic อะไรพวกเนี้ย แต่พวกนั้นมันแพงไปก็ สตรีมเมอร์ที่เริ่มต้นเนี่ย อย่างผมหรืออย่างหลายๆคนเนี่ย ก็คงคงเลือกจับกันไม่ถึง เพราะว่าราคามันค่อนข้างสูง หกพัน บ้าง ห้าพัน บ้างอะไรเงี้ย ก็สูงไป แล้วก็ แต่ตัวนี้ครับก็ถือว่าตอบโจทย์มากสำหรับเจ้า leviosa หรือเอาง่ายๆให้เทียบกันนะ กับเจ้า เอ็กซ์ ห้าร้อย ตัวเนี้ย เอ็กซ์ ห้าร้อย ตัวนี้ จะบอกว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ย จะซื้อไหม เจ้า เอ็กซ์ ห้าร้อย ตัวนี้ ก็ต้องบอกคำเดียวว่า มันมีข้อดีข้อเสียที่ค่อนข้างต่างกัน ข้อดีของมันเลย คือของเจ้า nubwo ตัวนี้คือ มันไม่ค่อยจะเก็บเสียง เสียงที่คุณฟังอยู่ตอนนี้นะ คือเสียงของ fantech นะ ผมอัดอยู่เนี่ย คือเสียงของ fantech ผม ระยะของปากเนี่ย ผมพูดเลยประมาณ ครึ่งแขน ครึ่งแขน แล้วผมไม่ได้พูดดังนะ ผมพูดเบามาก แล้วก็เกณฑ์เนี่ยปรับอยู่ที่ประมาณ ถ้า เก้าโมง ปรับขึ้นมาประมาณ สิบโมง ก็ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน ประมาณนั้น ค่อนข้างที่ไม่ต้องพูดดัง แล้วก็ไม่ต้อง กระโฮกกระฮากแรงมาก ก็สามารถรับเสียงได้ดี ถ้าเทียบกันก็คือ มันรับเสียงได้ดีมากๆ ถ้าเทียบกับเจ้า nubwo ตัวนี้ก็คือกินกินขาด ค่อนข้างกินขาด แต่อย่างที่บอกครับเมื่อกี้ว่า ลำโพงตัวนี้ข้อดีของมันก็คือการที่มันไม่เอาเสียงรอบข้างเข้ามาเยอะมากนะ รถกับข้าวผ่าน รถอะไรผ่านเนี่ย เสียงแทบไม่เข้า ไม่ค่อยเข้า แต่ จากไอ้กับเจ้า leviosa fantech เนี่ย คือเมื่อเช้าเนี่ยผมอัดเล่นๆนะ รถกับข้าวผ่านมาเนี่ย ทุกเม็ดอัดเข้าเต็มทุกเม็ดเลย แล้วก็ อีกข้อสำคัญที่หลายๆคนต้องบอก ต้องบอกไว้ตรงนี้เลยว่า มันเก็บเสียงดีขนาดนั้นแหละครับ เก็บเสียงดีมาก และมันคือดาบสองคม ดาบสองคมที่ว่าคือ ถ้าไม่มีห้องอัดเสียงที่ดี คือห้องอัดเสียงที่เงียบมากๆเนี่ย มันน่าจะใช้ค่อนข้างยากในช่วง เอ่อ เวลาเสาร์อาทิตย์หรือเวลากลางวันเนี่ย น่าจะใช้ยากมากๆ ก็คือมันจะเก็บเสียงหมดเลย รถผ่านอ่ะ เอาเข้า คนพูดข้างบ้านอ่ะ เอาเข้า อย่างเงี้ยคือ เอ่อ ดาบสองคมสำหรับคนที่ไม่มีห้อง เอ่อ เก็บเสียงเป็นของตัวเองเนี่ย น่าจะใช้ค่อนข้างยาก แต่บอกเลยครับ เก็บเสียงดีมากๆ อย่างที่ได้ชม และวันนี้จากที่เทสมาทั้งหมด ไมค์ตัวนี้ถือว่าสุดยอดแห่งการเก็บเสียงที่ดีในราคาที่แบบ ค่อนข้างจะไม่แพงมาก เทียบกับ อีกหลายๆเจ้าก็คือ อย่าง เจ้าเจ้าอื่นเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มอีกพันหนึ่ง แต่ นี่ก็ถือเป็นราคาที่ดีสำหรับผู้เริ่มต้น ผู้ที่อยากทดลองอยากลองไมค์ที่ดีสักตัว ผมก็คงต้องบอกว่า ไมค์ตัวนี้ตอบโจทย์กับคุณแน่นอนครับ กับเจ้า fantech leviosa mcx ศูนย์ หนึ่ง และนี่คือรีวิวทั้งหมดจากผมครับ Best Sit Down Gamer ก็ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ วันนี้ผม Best Sit Down Gamer ผม Best Sit Down เหนื่อย วันนี้ผม Best Sit Down Gamer ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากับวันพรุ่งนี้กับข่าวประจำอาทิตย์ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ